ครับผมคลิปนี้หลายคนนะครับถามผมมาว่าทำสติกเกอร์ LINE เนี่ยขายใน LINE Creator Market เนี่ยมันได้ตังค์ไหม คือถ้าทำต่อเนื่องและมีพัฒนา character ตัวการ์ตูนไปเรื่อยๆนะครับผมว่ามันขายได้อยู่แล้ว แต่ผมทำไว้นานแล้วนะครับ นี่ผมเลยจะเข้ามาดูว่าไอ้ไลน์ที่ผมทำตอนทำคู่มือสอนให้คนทำสติกเกอร์ LINE เนี่ยมันยังขายได้อยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูใน LINE Creator Market นะครับสำหรับใครที่อยากจะสมัครใช้ LINE Creator Market ก็สามารถเข้ามา search หาใน Google ได้นะครับ พิมพ์คำว่า LINE แล้วก็ Creator แล้วก็ Market นะครับ แล้วก็จะเห็นมีเว็บแรกนะครับ creator dot line dot me นี่นะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลย ของใครถ้ายังไม่ได้สมัครนะครับ ก็คลิก Register here นี่ก็ได้ ก็คือจะใช้งานร่วมกับอีเมลที่เราลงทะเบียน LINE ครับผม แต่ว่าผมสมัครไปแล้วเดี๋ยวผมจะเข้ามาที่ My Page นะครับ ซึ่งนี่ฮะ My Page ของผมก็จะมีสติกเกอร์ต่างๆ ที่ผมทำทำให้คนอื่นบ้างทำเล่นบ้างทำไว้ขายบ้างทำไว้เป็นคู่มือสอนในหนังสือของผมบ้างก็มีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมถ้าจะเบิกเงินนะครับ ผมเบิกไปหลายรอบแล้วล่ะ ก็คือมันก็ไม่ไม่ได้เยอะอะไรหรอกเพราะว่าผมทำทำเล่นๆทำขำๆทำให้พี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ลักษณะสติกเกอร์ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ พี่ผมกับแมวหรืออะไรประมาณนี้ก็ไว้เล่นขำๆ แล้วก็สำหรับใครที่จะเบิกเงินนะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาเบิกก่อนว่าเงินผมมีอยู่เท่าไหร่แล้วตอนนี้อ่าตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง เยนนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง เยน ซึ่งขั้นต่ำนั้นจะเบิกได้ก็คือต้องเบิกพันเยนนะครับขั้นต่ำของผมนี่ก็ประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับเนี่ยก็ถือว่าเอาไว้ซื้อสติกเกอร์หรือว่าซื้อข้าวใน food court ของห้างเดอะมอลล์อย่างนี้ก็ได้นะครับเขาก็จะจ่ายด้วย Rabbit Line Pay ซึ่งเงินตัวนี้มันจะโอนเข้าไปที่ Rabbit Line Pay นะครับ เดี๋ยวผมคลิกที่ Request ขอเบิกเงินไปเลยดีกว่านะครับผมกด Request ไปแล้ว เงินผมก็กลายเป็นศูนย์แล้วก็รอ transfer เข้ามาใน Line Pay ของผมนะครับ อันนี้ก็คือมันก็อยู่ในโทรศัพท์เราใช้ Line แล้วเราเอาจาก Line Pay ไปจ่ายที่อื่นได้เลย จ่ายซื้อข้าวซื้อของได้ อันนี้ก็คือเป็นการเบิกครั้งอื่นๆของผมนะครับ ก็จะมีทีละพันกว่าเยนพันหกพันอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือเดือนละประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับในการทำสติกเกอร์ LINE ออกขาย ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ได้ทำสติกเกอร์ LINE เป็นอาชีพหลัก ผมทำเป็นเหมือนกับคล้ายๆงานอดิเรก และทำสอนให้คนอื่นทำส่วนใหญ่ก็คือบางทีก็จะมีใครมาคนมาจ้างนะครับ คนมาจ้างทำสติกเกอร์ LINE เป็นเป็นตัวเป็นตนเลยก็คือไอ้นั้นก็ไม่ได้เกี่ยวกับรายรายได้จากการขายใน Creator Market ใครอยากรู้ว่าจะทำสติกเกอร์ LINE ขายยังไงก็จริงๆก็สมัยนี้ก็สามารถ search ดูใน Google ได้เลยครับว่าทำสติกเกอร์ LINE ขายยังไง ก็อาจจะเจอหนังสือที่ผมเขียนไว้ด้วยนะครับ ชื่อหนังสือทำสติกเกอร์ LINE ขายเป็นล้านนะครับ ซึ่งพิมพ์มาหลายครั้งแล้วนะ สามถึงสี่ ครั้งแล้ว แต่ก็คือการทำสติกเกอร์ LINE มันต้องปรับปรุงพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ใคร คิดคำที่มันทันสมัยทันต่อเหตุการณ์ได้ ก็ถือว่ารายได้ก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผม ครับผมเมื่อครู่ที่ผมเบิกเงินจาก ไลน์ Creator Market ไปนะครับ จริงๆมันก็จะเข้ามาอยู่ใน Wallet ของ ไลน์ เรานะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ ไลน์ เรานะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Wallet อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะเราเข้ามาเห็นไหมครับ ผมมีแค่ สิบสอง บาท ตอนนี้ผมเหลือแค่ สิบสอง บาท ก็รอ transfer จาก ไลน์ ที่ผมเบิกไปเมื่อกี้ประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับ พันกว่าเยน ก็คือเดี๋ยวมันจะมียอดเงินโผล่มาตรงนี้ ผมจำไม่ผิดน่าจะ สองสาม วันหรือ หนึ่ง อาทิตย์ประมาณนี้แหละครับ ที่ยอดเงินจะเบิกเข้ามา ซึ่งเราก็ใช้เงินตัวนี้ไปสามารถซื้อสติกเกอร์ใน sticker shop หรือว่าซื้อธีม หรือว่าซื้อของขวัญเป็น gift shop อะไรต่างๆได้นะครับ หรือว่าไปใช้จ่ายเงินที่ food court ของที่เขารับ Rabbit Line Pay ครับ ก็สามารถทำได้ครับผม อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังกันเล็กๆน้อยๆเท่านี้ครับผม